อุปชฌาย์สอนกรรมฐาน องค์แรก ลาทพราหมณ์ ก็เรียนกรรมฐานจากอุปชฌาย์ แล้วก็ประพฤติธรรมอยู่ระยะหนึ่ง ก็ได้เป็นพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ พระอุปชฌาย์มาเยี่ยมพระพุทธเจ้าสี่ครั้ง ลาทพราหมณ์ได้เป็นพระอรหันต์ มาเยี่ยมครั้งแรกก็บอกว่าลาทพราหมณ์กำลังพิจารณาอสุภกรรมฐาน เพื่อจะทำลายตัวสังโยชน์ คือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส กำลังกำลังทำอย่างเข้มข้น มาเยี่ยมผู้เจ้าทีแรก ก็ว่ากำลังทำ อสุภกรรมฐานเพื่อจะกำจัดตัวสกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส พอ มาเยี่ยมผู้เจ้าอีกครั้งที่สอง บอกว่า ลาทพราหมณ์ทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำได้แล้วสามข้อโดยเด็ดขาด กำลังจะทำลายอีกสองข้อ พอมาเยี่ยม พระพุทธเจ้าครั้งที่สาม ก็บอกว่า ลาทพราหมณ์นั้น ทำลายสังโยชน์ห้าข้อโดยเด็ดขาด ได้เป็นพระอนาคา ก็ด้วยการทำลายอสุภกรรมฐาน คือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอสุภะ เป็นของที่ไม่เที่ยงเป็นของที่ ไม่ยั่งยืน นะถ้าหากเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของที่ไม่เที่ยง ก็ดูความพอเราเกิดมาแล้วมันก็มีการพัฒนาคือเจริญ เจริญขึ้นมันไม่ใช่เจริญ ขึ้นโดยธรรมดาของมัน มันเจริญไปหาความเสื่อม มันเจริญไปหาความค้ำค่า มันจะเจริญไปหาความสลาย มันไม่ได้เจริญไปเพื่อหาความเจริญ ทำทุกสิ่งทุกอย่างของทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลก มีแต่เจริญไปเพื่อความเสื่อม ของทุกอย่างที่มันเกิดมานานมันก็เสื่อมตามธรรมชาติของมัน ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ ให้เราเห็นแต่ของที่มันไม่เที่ยง โลกสันนิวาตอันนี้อยู่ด้วยความไม่เที่ยง อยู่ด้วยความแปรปรวน อยู่ด้วยความที่มัน เตรียมที่จะสลายอยู่ตลอดเวลา อย่างร่างกายของเรานี่ก็เหมือนกัน หายใจเข้าหายใจออกไม่รู้เมื่อไหร่ว่ามันจะหยุดหายใจ ไม่มีใครบอกได้ ถ้าเราไม่เตรียมตัวเราไว้ก่อนบ่เลยพอถึงเวลานั้นมาบ่เนี่ย เราจะมาโวยวายแล้วว่าการนับถือพระพุทธศาสนาการประพฤติปฏิบัติอะไรต่ออะไรก็ไม่มีผลอะไรต่ออะไรไปนู่น กล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปนู่น วันนี้ เรากลับมามองดูใหม่ที่ว่าเราได้ทำตามแนวทางของพระอุปัชฌาย์ไหม แนวทางพระอุปัชฌาย์ท่านสอนให้ ผมขนเล็บฟันหนัง ให้เห็นตามความเป็นจริง ให้เห็นเป็นอสุภะ ไม่ได้เห็นเป็นสุภะคือความสวยความงาม แต่วันนี้เราเห็นเป็น สุภะแต่พระอุปัชฌาย์บอกว่าให้เห็นเป็นอสุภะ คือเป็นของที่ไม่สวยไม่งาม มีผมสักกำมือหนึ่งอยู่ในหม้อแกงเราจะตักไหมอาหารเช็ดในหม้อนั้น อยู่ในจานกินข้าวเราอย่างนี้ มีคนเอาผมกำมือหนึ่งมาวางใส่เราจะกินไหม หรือเอาหนังวางใส่สักกำมือหนึ่งเราจะกินไหม มีแต่ว่าจะเห็นเป็นของที่ไม่งาม เป็นของที่ไม่สะอาด เป็นของที่สกปรกโสมม ไม่น่าพึงพอใจ ที่เราอยู่ทุกวันนี้เราอยู่เพื่อประพฤติปฏิบัติเท่านั้น เราไม่ได้อยู่เพื่อว่าจะ มาทำให้มันเกิดความสวยความงาม เราอยู่เพื่อทำให้มันแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ ถ้าหากเราอยู่เพื่อจะทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่อันนี้ก็อยู่ไป เมื่อธาตุขันธ์มันเปิดโอกาสให้เราก็ทำงานของเราเต็มที่เต็มกำลังของเรา แต่ถ้าหากธาตุขันธ์มันไม่เปิดโอกาสให้เราก็จบ หมดเวลา เพราะธาตุขันธ์มันไม่เปิดโอกาสให้ ในเมื่อร่างกายมันเปิดโอกาสให้อยู่ให้เราทำงานให้เราพิจารณาให้เราเดินให้เรานั่งให้เรายืน ให้เรานอน เราก็ทำไปในอริยบทสี่ เราจะทำอริยบทไหนนานเราก็ดูว่าเราเหมาะกับอริยบทไหน เดินบ้างยืนบ้างนั่งบ้างนอนบ้าง พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงอย่าง หรือจะเอามาเป็นคำบริกรรมก็ได้ ว่าเกสาเกสาเกสา หรือเราจะบริกรรม พุทโธก็ได้หรือเราจะบริกรรมอะไรก็ได้ทำโกฏฐานอันใดอันหนึ่งให้มันแจ้ง ต้องการให้มันแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ แจ้งในทุกข์แจ้งในสมุทัยแจ้งในมรรคแจ้งในนิโรธ ก็เห็นตามความเป็นจริงทุกอย่าง มันก็แจ้ง ที่ไม่แจ้งอยู่ทุกวันนี้เพราะเราไม่เห็นตามความเป็นจริง มันปิดบังมันหลอกตาเราฉาบด้วยสีต่างๆ เราไม่เห็นของจริง ลองเปิดลงไปดูเห็นของจริงมันสิ ร่างกายมันมีส่วนประกอบอย่างนี้ ดินบ้างน้ำบ้างลมบ้างไฟบ้าง รูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างวิญญาณบ้าง นี่ร่างกายของเราประกอบไปด้วยส่วนต่างๆแล้วเราส่วนต่างๆนี้เราจะว่าเป็นเราเหรอ เราจะว่าธาตุดินนี้เป็นเราหรือธาตุน้ำเป็นเรา มันไม่มีของที่มันเป็นของเราสักอย่าง ในเมื่อไม่มีของที่เป็นของเราสักอย่างเราจะทำยังไง แก้วแหวนเงินทองก็ไม่ใช่ของเรานะเป็นของสมบัติของโลกทั้งหมด ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่ก็เป็นสมบัติของโลกไม่ได้เป็นของเรา เมื่อเราจากโลกนี้ไปคือเราจุติจากที่นี่ไปเราก็ไปหาภพใหม่เกิด ไปภพไหนเราก็ไปเอาร่างอันนั้น เราไปเทวโลกเราก็ไปเอาร่างของเทวโลกไปพรหมโลกก็ไปเอาร่างของพรหมโลก ไปนิพพานเราก็ไปเอาร่างของพระนิพพาน ลงไปอบายภูมิสี่ เราจะไปเป็นเปรตหรืออสุรกายหรือสัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้เอาร่างกายนี้ไปนะเอาแต่ใจไปอย่างเดียว ไปเอาร่างข้างหน้าเหมือนกับเรามาเกิดในมนุษย์เนี่ย เรามาเอาธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอยู่ในมนุษย์ ไม่ได้เอามาจากเทวโลกพรหมโลกเลย ถ้าเอาร่างกายของสัตว์เดรัจฉานมาด้วย ก็มีเขามีเขี้ยวมีงา ทำยังไงแบบนี้ แล้วจะคลอดออกมายังไงถ้ามีเขี้ยวด้วยมีเขาด้วยมีงาด้วย นั่นร่างกายของสัตว์เดรัจฉานแต่เรามาเอาร่างกายมนุษย์ เราไปเทวโลกพรหมโลกก็เหมือนกันเหมือนกับค้างคาว เวลาเขาฟังพระสาธยายพุทธพจน์ หรือเจริญคำสั่งสอนของพระเจ้า เขาอยู่ในถ้ำที่ฟังการเจริญของพระ สงฆ์สาวก เขาเกิดความปีติยินดีขึ้นมา จิตเขาเปลี่ยนเป็นเทวธรรม แต่เขาไม่ได้เอาร่างกายของสัตว์เดรัจฉานไปในเทวโลกนะ เขาต้องทิ้งร่างกายไว้ใน โลก คือจุติ คือตายจากค้างคาว ไปเกิดในเทวโลก ฉะนั้นการทำงานแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เราจะต้องเอาใจใส่กับตัวของเรา ให้กลับมามองที่ตัวของเรา ว่าเราก้าวข้าม วัฏฏะได้หรือยัง ถ้าเรายังก้าวข้ามวัฏฏะไม่ได้ เราจะมานิ่งนอนใจ ในการปฏิบัติ เราก็ต้องทำแบบไม่มีกลางคืนกลางวัน เรารู้จักอยู่อย่าง มันมืด อ้าวมันสว่างอย่างนั้นรู้จักว่ามันมืดกับมันสว่าง ไม่รู้จักวันเดือนปีเกิดวันเดือนปี ไม่รู้จักวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่รู้จักวันพระวันโกนการทำงาน ตามหน้าที่ของเราที่จะต้องมอบหมายเราได้รับมอบหมายมาจากอุปัชฌาย์ หรือจากอาจารย์ ถ้ามันยังไม่เห็นเป็นอสุภะ เรายังเห็นเป็นสุภะอยู่ ยังไม่เห็นเป็นอสุภะ เราจะไปนิ่งนอนใจได้ เรานิ่งนอนใจไม่ได้เราก็ต้องเร่งขวนขวายเข้าไป พิจารณาเข้าไปทำความเพียรเข้าไป ไม่ว่าเดินไม่ว่ายืนไม่ว่านั่งไม่ว่านอน ทำให้มันเกิดสัจธรรมขึ้นมาให้ได้ สัจจะคืออะไรคือทุกข์สมุทัยมรรคนิโรธ นี่คือสัจจะ ทุกข์มันเกิดขึ้นมาจากหัวใจของเรา มันเกิดขึ้นมาจากส่วนไหนของร่างกายของเรา ที่ว่ามันเป็นทุกข์ ที่ว่ามันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงส่วนไหน แล้วมันไปเห็นของที่มันเที่ยงส่วนไหนมันเที่ยง เราก็ต้องคลี่คลายออกทั้งหมดว่าอันไหนมันเที่ยงอันไหนมันไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเที่ยงที่ตรงไหน ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนี่ยมันเที่ยงอยู่ที่ตรงไหนไม่มีอะไรมันเป็นของเที่ยง มันมีแต่ของที่เกิดมาแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็สำลา ชลาคำค่าสำรุดทรุดโทรมสลายในที่สุด นะ ฉะนั้นวิธีการคิด หลักการคิด คำว่าสัมมาทิฏฐิ คือความคิดชอบ ความคิดชอบนั้นคิดยังไงถึงได้เรียกว่าคิดชอบ คิดชอบนั้นจะต้องเห็นภัยของวัฏฏะ คำว่าเห็นภัยของวัฏฏะคืออะไรถึงถึงได้เรียกว่าภัยของวัฏฏะ การเกิดการแก่การเก็บการตายเป็นสิ่งที่มันแสนจะทนทุกข์ทรมาน แม้แต่เราเกิดมาแล้วนี่เราก็ทุกข์ทรมาน ดูที่เราต้องทนุถนอมมันขนาดไหนร่างกายอันนี้ ให้อาหารการกินให้ที่หลับที่นอนให้ที่อาบน้ำที่อะไรต่ออะไรสารพัดอย่าง เราทนุถนอมมันมาขนาดนั้นมันอยู่ในบังคับบัญชาเราไหม มันไม่เคยอยู่ในบังคับบัญชาของเราเลยร่างกายอันนี้เพราะร่างกายนี้เป็นของที่ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงมันก็มีการแปรปรวนอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นวิธีการคิดอันนี้เราจะต้องเห็นของจริง รู้จริงเห็นจริง เข้าไปศึกษาจริงๆถึงได้ว่าสัจจะคือความจริง ดังนั้นวิธีการปฏิบัติ ทำให้มันง่าย มันง่ายนิดเดียว ชั่วขณะจิตเดียวก็สามารถที่จะทำลาย สังโยชน์ได้ทั้งหมด ถ้าเราทำถูกวิธีมัน ทุกวันนี้เพราะเหตุที่ว่าเราทำไม่ถูกวิธี มันก็เลยไม่แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ เราจะนั่งหรือเราจะเดินหรือเราจะยืนหรือเราจะนอนเราทำได้หมด ทั้งอริยบททั้งสี่ นั่งนานๆให้มันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา เรามาดูที่ว่าทุกข์อันนี้มันเป็นทุกข์ที่ไหนมันเป็นทุกข์ที่กายหรือทุกข์ที่ใจ หรือเดินนานๆให้มันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา ขามันเป็นทุกข์หรือแขนมันเป็นทุกข์หรือกระดูกมันเป็นทุกข์ กระดูกมีมาแต่เมื่อเกิด แล้วทำไมมาทุกข์เวลาเราทำความเพียร เวลาอื่น เราทำไมไม่เห็นมันเป็นทุกข์ เวลาเราไปเที่ยวไปเตะไปสนุกสนานไปเต้นไปดีดอะไรต่ออะไรต่างๆเล่นกันได้ทั้งวันทั้งคืน ก็ดูไอ้อะไร อบายมุขสถานบันเทิง แต่ก่อนเขาเปิดแค่สี่ทุ่ม ภายหลังมาก็มาขอให้มันเป็นเที่ยงคืน ภายหลังมาก็มาขอให้มันเป็นตีสอง ตอนหลังมานี่มาขอให้มันเป็นตีสี่ นะ ดูที่นี่ สมัยก่อนน่ะอยู่แค่เที่ยงคืนไอ้แค่สี่ทุ่ม นี่ก็ว่า ข้างเคียงไม่ได้หลับไม่ได้นอน เปิดมหรสพ เปิดดนตรีเปิดอะไรต่ออะไร ลูกเต้าเราก็ไม่ต้องหลับต้องนอน วันนี้มาขอเปิดถึงตีสี่หรือตีเปิดถึงตลอดวันตลอดคืน แล้วทำไมไม่เหนื่อยไม่หิว ทำไมไม่เมื่อยล้า แต่พอเวลาเราเราไปดูมหรสพอย่างนั้นนะทำไมอยู่ได้ ตลอดวันตลอดคืน แต่พอมาทำความเพียรเพื่อจะเอาตัวให้พ้นพ้นจากวัฏฏะเท่านั้น จะตายให้ได้ ลองให้มันตายดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงมันตาย ตายในอิริยาบถนั่งหรือตายในอิริยาบถเดินหรือตายในอิริยาบถยืน หรือตายในอิริยาบถนอน ก็ลองให้มันตายดู ไอ้ที่เรานอนอยู่ทุกวันนี้เพราะเราปล่อยให้มันหลับ ลองไม่ให้มันหลับดูที่มันจะเป็นยังไง อยู่สักครึ่งคืนหรือสักคืนหนึ่งลองดูมันจะเป็นยังไง ไม่ให้มันหลับเลย มันจะกระสับกระส่ายขนาดไหน มันจะทนทุกข์ทรมานขนาดไหน ร่างกายนี้เวลามันจะแตกดับจริงๆมันจะเป็นยังไงลองดูมัน ลองดูสักคืนหนึ่งก็รู้ ถ้าเราอยากจะทำความเพียรเพื่อเอาความพ้นทุกข์ของเรา นอกจากเราจะสะสมความชั่ว เราจะสะสมกิเลสตัณหา เราสะสมทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ก็คือสะสมมันไปทุกวันทุกวันทุกวัน เดี๋ยวมันก็มีฤทธิ์ออกมามีเขี้ยวมีเขามีงา มีงวงฟาดงวงฟาดงาไปนั่น เห็นไหมมันสะสมมาทุกวันทุกวัน ฉะนั้นทุกวันนี้มันมีแต่การสะสม สะสมความโลภบ้างสะสมความโกรธบ้างสะสมความหลงบ้าง พอนั่งไปแล้วพอให้มันหลงแล้วก็หยุด หรือนั่งไปแล้วพอมันเห็นทุกข์แล้วก็หยุด นั่นมีแต่การสะสมทั้งนั้น มันก็จะเป็นระเบิดเวลาสำหรับที่จะมาทำลายเราเอง ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ อย่างพวกเราเข้าไปอยู่ปฏิบัติในสำนักของหลวงปู่ฟั่นหรือหลวงปู่หลุยหลวงปู่ชอบ บางคืนหลวงปู่เทศตลอดคืน อยู่กับหลวงปู่หลุยที่เชียงใหม่ห้าเดือน อยู่ทั้งภาคเหนือห้าเดือน ธรรมดาท่านก็จะเทศถึงเที่ยงคืน หรือถึงห้าทุ่ม แต่ ตอนนั้นอยู่ถ้ำพระสบาย ท่านประกาศตอนเช้าสันเสร็จท่านบอกว่าวันนี้ไม่ต้องประชุม เพราะเมชีก็มีสององค์กับลูกศิษย์กับคนโยมอีกสองคนสามคน พระก็มีอยู่แค่สององค์ คืนนี้ไม่ต้องประชุม ท่านก็ไม่ประชุม ก็ว่าจะไม่ประชุม แต่เราก็เดินโยงกรมอยู่พอให้ได้เห็นหลวงปู่ คุณนั่งทำอะไรต่ออะไรอยู่เราก็เดินไปเดินมาสำหรับพอที่จะได้ดู เราเดินตั้งแต่ สามโมงกว่าพอส่งน้ำ ส่งน้ำตั้งแต่สามโมงกว่าสี่โมง พอส่งน้ำเสร็จ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปทำงานของเพิ่นอยู่กุฏิเพิ่นเพราะว่าเพิ่นว่าไม่ประชุม ไม่สวดมนต์ แล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วก็ไปเดินโยกมให้มันพอมองเห็น แล้วก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาพอใกล้หกโมงห้าโมงกว่า เห็นหลวงปู่มันลุกขึ้นมา เดินไปตรงนู้นเดินไปหยิบไอ้นี้เดินไปหยิบไอ้นู้น ยืนดูหลวงปู่ เดินเดินไปเดินมาอยู่สักสิบนาทีได้ไหม เราก็เลยเข้าไปหา เข้าไปขอโอกาสหลวงปู่หาอะไร หาเทียน พอมันค่ำแล้วจะจุดเทียน โอ้เทียนผมเก็บไว้ในกระป๋องนี่ เก็บอยู่ในกระป๋อง พอเปิดกระป๋องออกมาให้จุดเทียนให้ พอจุดเทียนให้ มาคุยกันวันนี้ ดูที่ว่าคุยกันตั้งแต่หกโมงเย็น ไปถึงตีสี่ พอตีสี่นี่เราต้องออกไปบิณฑบาต มันไกล แล้วก็ พอตีสี่แล้วก็ขอโอกาสหลวงปู่มันตีสี่แล้วผมจะต้องไปบิณฑบาต เฮ้ยทำไมจะไปเร็วแท้ เอาทุกวันผมไปตีสี่เพราะผมไปเดินไป เดินไปชั่วโมงกว่ามันสว่างตอนตีห้าครึ่ง เราเดินไปชั่วโมงครึ่งก็สว่างพอดีแล้วเข้าไปหมู่บ้าน พอสุดท้ายมาคนว่า ก็คุยกัน ตั้งแต่เรื่อง การพิจารณาอสุภกรรมฐาน ไปจนถึง ปรินิพพานสูตร การพิจารณาที่ว่าวิปัสสนา เราจะต้องเอาสิ่งนั้นมาทำให้มันแจ้งในสิ่งนั้น อะไรที่มันยังไม่แจ้งก็ต้องเอามาพิจารณาให้มันแจ้งในสิ่งนั้นมันว่าอย่างนี้ เราก็คุยเราก็ถามไปเรื่อย ถามไปถามไปพอถามไปถามมา เราก็เลยไปถามเรื่อง ตอนหลวงปู่มั่น จะมรณภาพ มันก็อยู่ในเหตุการณ์ของหลวงปู่มั่นมรณภาพ ตอนจิตสุดท้าย การที่จะจุติภพ ก็ในตำราของปรินิพพานสูตรนั่น มันมีตำราที่อธิบายในปรินิพพานสูตร การทำหน้าที่ในการเข้าฌาน ไปจนถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ แล้วก็ถอยกลับมาเข้าไปใหม่เป็นปกติจิตแล้วก็เข้าไปใหม่ระหว่างกลาง พิจารณาถึงวันเวลา ที่จะจุติภพ ถ้ายังไม่ได้วันไม่ได้เวลาก็เข้าไปพักจิตอยู่ที่สัญญาเวทยิตนิโรธ พอได้วันได้เวลาแล้วก็ถอยออกมาตามลำดับแล้วก็เข้าจิตไปใหม่ พอไปถึงระหว่างกลางฌานทั้งสี่ คือ รูปกับอรูปต่อกัน ที่ว่าปฐมฌานดุติยฌานตติยฌานปัญจมฌานเรียกว่ารูปฌานสี่ อรูปฌานสี่ก็คืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทยิตนิโรธ แล้วก็ถอยจิตมาตามลำดับแล้วก็เข้าไปใหม่ พอไปถึง พอออกจาก รูปจะไปหาอารูปไม่ไปที่ตัวอารูป จุติภพในระหว่างกลาง ฌานทั้งสี่ เรียกได้คำเดียวว่าพระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้ว ไม่มีคำอธิบายต่อ แต่คำอธิบายต่อมันก็เป็นสมมุติ มันไม่ใช่ ดังนั้นการทำงานการการทำเตรียมตัวของเราสำหรับที่จะต้องจุติภพ มีอยู่แค่นั้น ไม่ได้มีอะไรเลยที่เราจะต้องทำความภาคความเพียรอย่างแสนสาหัส ทุกวันนี้เพราะเหตุที่ว่าเราเตรียมตัวสำหรับที่จะจุติภพ เพื่อเราจะทำงานชิ้นสุดท้ายของเรา